วันนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ใหม่กัน ดาวนี่สำหรับตากผ้าในร่ม เป็นชิ้นแบบเจลบอล อ่า ดูกัน เจลบอลซักผ้า สามในหนึ่ง มีอะไรบ้าง อ่า ต่อสู้กับกลิ่นอับ ขจัดคราบติดแน่น กลิ่นสะอาดสดชื่น อ่า แล้วก็วิธีใช้ ในถุงนี้บรรจุอยู่เจ็ดลูก มีทั้งหมด เจ็ดลูกนะครับ วิธีใช้เราก็ใส่ผลิตภัณฑ์ลงไปในถังซักผ้า แล้วก็ใส่เสื้อผ้า แล้วก็เริ่มการซัก สามขั้นตอนเอง ง่ายนิดเดียว เรามาดูซิหน้าตาของเจ้าเจลบอลเป็นยังไง อ่า นี่ มือคนรีวิวก็จะดำๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่างซ่อมรถ อ่า ก็น่าจะมีส่วนผสมของ น้ำยาซัก แล้วก็เป็นปรับผ้านุ่มในตัวที่อยู่ในนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นถุงพลาสติก ตรงนี้มันละลายน้ำได้นะ ไม่ ไม่ต้อง ฉีกก่อนนะครับ เราก็โยนลงไปเลย จุ๊บ แล้วเราก็นำผ้า ยัดลงไป มีกี่ตัวก็ใส่ลงไป ตามอัธยาศัย ใส่มันลงไป แล้วก็ ปั่นได้เลย ในซองเขา เตือนมาว่า ไม่ควร นี่นะครับตรงนี้ ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ในการซักผ้าด้วยเครื่อง ซักที่ตั้งเวลาการซักทั้งหมดน้อยกว่า สิบแปด นาที ก็คือถ้าเกิดน้อยกว่า สิบแปด นาทีเนี่ย ผมคิดว่าไอตัว ฟิล์มหรืออะไรเนี่ย มันอาจจะละลายได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลย ต้องตั้งให้นานกว่า สิบแปด นาทีนะครับ เขาแนะนำมา อ่า แล้วก็ ในหนึ่ง หนึ่งลูกเนี่ย ซักผ้าได้กี่ชิ้น ก็จะมี สิบห้าถึงยี่สิบแปด ชิ้น สามารถใช้ได้ทั้ง ซักผ้าฝาบนและฝาหน้า นะ แล้วก็ไม่สามารถใช้กับการซักมือ โอเค แล้วเราก็ดูมัน หมุนหมุน อ่าสังเกตว่าเริ่มมีฟองแล้วแสดงว่าตัวฟิล์มที่เขาเคลือบมาเนี่ยเริ่มละลายละ อันนี้ผมปรับไว้ สิบห้า นาที พอ หยุดหมุนแล้วผมก็จะหมุนใหม่อีก สิบห้า นาทีก็จะเป็นครึ่งชั่วโมงพอดี นะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆ ดาวนี่สำหรับตากผ้าในที่ร่ม เจลบอล สุดยอดเลย บ๊ายบายครับ